กติกาในรอบล่าแสนนี้จะมีเวลาให้ สี่สิบห้า วินาที ในการตอบคำไขปริศนา สาม คำ ตอบถูกกี่คำ จะได้ตัวอักษรเพิ่มตามจำนวนคำที่ตอบได้ โดยแต่ละคำจะมีมูลค่าคำละ ห้าพัน บาท ที่สำคัญคำไขปริศนาทั้ง สาม คำนี้ จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคำปริศนาเงินแสนของเรา หากคุณไขคำปริศนาเงินแสนของเราได้ รับไปเลยเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งแสนบาท
รอบนี้ภูมิใจมากครับน้องเพลงขวัญน้องเฟิร์นเข้าสู่รอบล่าแสน
เอาจริงๆแอบดีใจวันนี้กอไก่เข้าสู่รอบล่าแสน
ทำไมเชียร์ออกนอกหน้านอกตาอย่างนั้นล่ะครับ ธรรมดาคุณก็ดูอิดออดอิดออดเวลากอไก่เข้าสู่รอบล่าแสน
วันนี้ผมโอเคผมรู้สึกว่าอย่างน้อยก็ตัดใครออกไปสักคนหนึ่งอะฮะ เออตอนนี้ไม่ต้องมาแอลกันในรายการแล้วไง
ถึงจะออกไปจากรายการ
ครับผม
แต่เขาก็นั่งอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหนไกล
โอเคหยุดเรื่องทุกอย่างไว้เพราะว่าตอนนี้นะฮะทั้งสองท่านนะครับน้องเฟิร์นแล้วก็น้องเพลงขวัญนะฮะจะต้องพิชิตเงินหนึ่งแสนจากรายการนะครับ
เราจะให้คุณได้ดู คำปริศนาเงินแสนก่อนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
และนี่สิ่งที่ผมสองคนสามารถให้ดูได้เชิญครับ
ตอบถูกคำนี้รับเงินแสนกลับบ้านเลยนะครับ เอาละฮะถ้าเกิดจะให้ตอบเลยนั้นยากแน่นอนนะครับเราจะให้ผ่านด่านแรกกันไปก่อนนะฮะนั่นคือไขคำปริศนาเงินแสนทั้งหมดสามคำกับเวลาสี่สิบห้าวินาที นะฮะถ้าสามารถไขทั้งสามคำนี้ได้คุณก็จะมีสิทธิ์ตอบคำปริศนาเงินแสนได้แน่นอนนะครับ และที่สำคัญคือคำละ ห้าพัน บาทครับ
อย่างที่คุณอาร์ตบอกไปครับว่าเวลาสำคัญมาก สี่สิบห้า วินาทีบริหารจัดการให้ดีนะครับปรึกษากันช่วยกันนะครับ พร้อมไหมครับน้องเฟิร์นน้องเพลงขวัญ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มที่คำแรกครับผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่หนึ่งครับ อักษรมาครับ
ช่วยกันได้นะครับ
เอ่อผู้
รู้คำตอบต้องกดหยุดเวลาแล้วตอบนะครับ
ไม่ผู้ ผู้สึกไม่ไม่ผู้นึกรู้
ระวังตัวอักษรขึ้นครบนะครับ
หมดแล้วนะครับตอบว่า
พึ่งพาตนเองรู้จักพึ่งพาตนเอง
รู้จักพึ่งพาตนเอง
ตอบแล้วนะครับว่ารู้จักพึ่งพาตนเอง
มาดูกันนะฮะว่าทั้งสองท่านจะสามารถไขคำนี้ได้หรือเปล่านะครับรู้จักพึ่งพาตนเองเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง ตอบได้หนึ่งคำครับแน่นอนครับรับเงินรางวัลสะสมไป ห้าพัน บาท
ตอนนี้เหลืออีกสองคำนะครับกับอีกยี่สิบหกวินาทีนะฮะ บริหารจัดการเวลาให้ดีนะครับ
ค่ะ
คำต่อไปพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
คำต่อไปครับ ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่สองครับ อักษรมาครับ
ช่วยกันได้นะครับปรึกษากันได้นะครับ
อะไรอ่ะแก้ปัญหาความ
กดแล้วครับ
ตอบ
แก้
แก้ปัญหา
ว่า
ปัญหาความยากจน
ความยากจน
แก้ปัญหาความยากจนเป็นคำตอบที่
คำนี้ยาวนะครับแต่ก็ใช้เวลาไม่มากก็สามารถตอบได้ครับรับเงินรางวัลเพิ่มอีก ห้าพัน บาทรวมเป็น หนึ่งหมื่น บาท
เอาละครับคำสุดท้ายกับสิบวินาทีสุดท้ายนะฮะคำนี้สามารถปล่อยเวลาให้หมดได้นะครับ
ค่ะ
แล้วตอบช่วงท้ายสั้นๆนะครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำสุดท้ายครับ อักษรมาครับ ไม่ต้องรีบครับให้เวลาหมดได้เลยครับเรามีโอกาสในการตอบครับ
ภูมิปัญญา
ภูมิปัญญา
ไทย
ไทยข้างหน้า
ภูมิปัญญาไทย
ปัญญา ข้างหน้านั้นเอ่อ
ต้องตอบแล้วครับ
สินสินสินค้าภูมิปัญญาไทย
ขาสินค้าภูมิ
สินค้าภูมิปัญญาไทย เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง สามารถไขคำปริศนาเงินแสนได้สามคำครับรับเงินรางวัลสะสมรวมกันเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ตอนนี้นะฮะคุณเพลงขวัญนะครับแล้วก็คุณเฟิร์นนะฮะสามารถไขได้ทั้งสามคำนะครับคำแรกคือคำว่ารู้จักพึ่งพาตนเอง
คำที่สองครับแก้ปัญหาความยากจน
และคำสุดท้ายคือคำว่าสินค้าภูมิปัญญาไทย
ตอนนี้ครับเรามีเวลาให้คุณสักเล็กน้อยนะครับในการปรึกษากันครับว่าสามคำนี้จะนำพาให้คุณเนี่ยไปไขปริศนาเงินแสนได้หรือเปล่าเชิญครับ
ข้างหน้ามันจะมีสามชั้นอันหนึงแล้วก็ข้างหลังมันจะมีขีดขีดอยู่อีกแล้วก็มีสามชั้นเว้นกันมันมีคำว่าผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์โอท็อปประจำจังหวัดอะไรประมาณนี้ปะ
ผลิตภัณฑ์ โอ ไม่ใช่มันจะมีผลิตภัณฑ์อะไรวะผลิตภัณฑ์ประจำจังหวัดหรือว่าสินค้าประจำจังหวัด
เอาละครับหมดเวลาแล้วฮะตอนนี้
หรือเศรษฐกิจ เพียง
เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในมือถึงเวลาที่เปลี่ยนให้เป็น หนึ่งแสน บาทครับ
ทวนกติกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งสองท่านครับต้องตอบภายในเวลา ยี่สิบ วินาที ถ้าเวลาหมดมีสัญญาณไฟขึ้นและมีเสียงออดดังถือว่าเกมจบทันทีนะฮะ
ค่ะ
ขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พร้อมไปล่าเงินแสนไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วผมขอ ยี่สิบ วินาทีครับ ขอคำปริศนาเงินแสนครับ ขออักษรตั้งต้นหนึ่งตัวครับ คุณตอบได้สามคำเรามีอักษรตัวช่วยสามตัวอักษรครับ และ ยี่สิบ วินาทีต่อไปนี้เป็นของคุณสองคนเพื่อไปล่าเงินแสนเชิญครับ
ตอบครับ
หนึ่งหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอ้ย เก่งมาก
มือเย็นเฉียบเลย แล้วสองคนนี้ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที บอกเลยครับว่า นางเอกจากดอกแก้วกาหลงทำแจ็คพอตแตก
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี